ค่ะ ต่อจากคลิปเมื่อกี้เลยนะคะ พอดีไม่ทราบยังไง มันตัดไปอะค่ะ ทีนี้เมื่อกี้แม่หมอพูดถึงเรื่อง ไพ่ใบ King of Pentacles นะคะ ใบนี้นะคะก็คือจะมีคนมารองรับหรือมีบุคคลที่เป็นคนที่ดีนะจิตใจดีนะมาแทรกกลางระหว่างเข้ามาเกี่ยวข้องอะค่ะเข้ามาเกี่ยวข้องระหว่างความรักของคุณกับแฟนนะคะ ราชาเหรียญนะคะเป็นธาตุดินค่ะราศีเหรียญคือ ชาวราศีพฤษภกันนะคะแล้วก็มังกรนะคะ อาจจะได้เข้ามา ช่วยดูแลจิตใจหรืออาจจะเป็นคนรักใหม่ก็ได้นะคะอาจจะเป็นคนรักใหม่ที่คุณเจอนะคะเข้ามาช่วยเหลืออุปถัมภ์นะเข้ามาดามหัวใจนะของคุณ นะคะก็เป็นคนดูดีอะค่ะเป็นคนดูดีเป็นคน มี power นะคะมี power ดูแลคุณได้นะคะสามารถดูแลสามารถช่วยเหลือคุณได้นะคะมีใจมาชอบพอคุณในระหว่างที่คุณเกิดเหตุการณ์ที่ มีเหตุการณ์เรื่องที่บาดหมางหรือว่าทะเลาะกับ คู่รักของคุณนะคะบุคคลนี้ก็จะมีส่วนเข้ามาแทรกนะคะหรืออาจจะเป็นคนใหม่อะไรอย่างนี้นะคะเราๆนี้แหละค่ะ เนี่ยทีนี้เนี่ยเหตุการณ์ทั้งหมดที่คุณเจอมาเนี่ยโอ้โห ตั้งแต่เริ่มมาเมื่อเดือน2เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ คุณ หรือเรื่องราวที่เก่าๆที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็วนเวียนอยู่กับสิ่งที่ ย่ำแย่จิตใจนะทั้งคุณทั้งแฟนคุณนะคะไม่สามารถที่จะ เคลียร์หรือจบปัญหาได้นะคะเนี่ยมาถึง The Tower เนี่ยนะคะมาถึงการหึงหวงนะคะ The Tower เนี่ย Tower เนี่ยคือดาวอังคารนะคะเป็นตัวแทนของดาวอังคารนะคะมาตรงไหนนะมาอยู่ตรงกลางก็พังพินาศไปนะคะ คือมันไม่สามารถประสานได้นะคะกระจัดกระจายไปทีนี้เนี่ย คุณต่อไปเนี่ยคุณได้ไพ่ The Magician ค่ะ The Magician นะคะคือเป็นเทพเฮอร์มิสนะคะเล่าความเป็นมาของไพ่นิดนึงนะคะเป็นเทพแห่งการสื่อสารค่ะเป็นผู้นำสารของพระเจ้านะคะ เป็นเทพแห่งการเดินทางค่ะ The Hermit เนี่ยนะคะหมายถึงว่าบ่งบอกถึง เป็นตัวแทนดาวพุธนะคะก็คือบ่งบอกถึงโอกาสใหม่ๆค่ะนะการเริ่มต้นใหม่ๆโอกาสใหม่ๆคนใหม่ๆคนรักใหม่ๆหรือ อาจจะหมายถึงสถานการณ์เนี่ยคือมีโอกาสนะที่จะ ทำความเข้าใจกับตัวเองนะคะมีโอกาสที่จะไตร่ตรองนะหรือใช้การตัดสินใจอะไรบางอย่างนะ ในเรื่องที่คุณเนี่ยได้รับมาคือ เหตุการณ์คือมีสิ่งใหม่ๆเข้ามามีคนรักใหม่เข้ามาหาคุณนะคะคุณเจอคนใหม่คุณกำลังคิดละว่า คนรักคนใหม่ของคุณเนี่ย คุณจะเลือกยังไงดีมีข้อเปรียบเทียบค่ะ เป็นการตัดสินใจที่คุณต้องเสี่ยงนะคะจากที่บรรยากาศมันอึมครึมมาตลอดเนี่ยนะคะเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยมันปิดปิดบังบังซ่อนเร้นนะด้วยกันนะทั้งคุณทั้งแฟนคุณนะคะมันเลยทำให้คุณเนี่ยอยู่ในภาพที่แบบ มืด ขมุกขมัว ไม่ไปไม่มาชีวิตรักคุณ มันซึมเศร้าเหลือเกิน ต่อแต่นี้ไปเนี่ยคุณเหมือนกับว่าคุณต้องใช้สัญชาตญาณคุณต้องเสี่ยงแล้วค่ะคุณต้องเสี่ยงแล้วคุณจะปล่อยให้มันเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ได้คุณมีความรู้สึกว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคุณต้องตัดสินใจเสี่ยงค่ะ คุณต้องเลือกทางนะคะ คุณต้องเลือกทางคุณต้องเลือกด้วยสัญชาตญาณนะความเอาตัวรอดของคุณ สัญชาตญาณเนี่ยจะชี้นำคุณค่ะ นะคะคุณราศีเมษคุณต้องใช้สัญชาตญาณที่คุณมีอยู่เนี่ย เพื่อจะต้องเดินก้าวต่อไปนะ คุณใช้ชั้นเชิงนะใช้สมองสติปัญญาที่คุณมีนะกับความรู้สึกที่คุณมี เลือกเอานะคะว่าคุณจะอยู่แบบเดิมๆบรรยากาศแบบเดิมๆคนเดิมๆหรือคุณที่มีคนใหม่เข้ามาเนี่ยค่ะที่คุณพบเจอเนี่ยสวยสดงดงามคุณมีข้อเปรียบเทียบแล้วคุณก็คิดว่าคุณจะเลือกอะไรดี คุณต้องตัดสินใจอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะแต่ว่า ในความรู้สึกของคุณเนี่ยถ้าเป็น The Hermit เนี่ยมักจะเทพ Hermit เนี่ยมักจะไม่เลือกที่จะเดินกลับไปทางเก่า นะคะไม่คิดที่จะเดินย้อนรอยนะคะย้อนรอยกลับไปของเดิมๆนะคะ สิ่งเดิมๆคนเดิมๆหรือสถานการณ์เดิมๆคุณจะเดินหน้าต่อค่ะคุณจะเลือกทางใหม่ คุณจะเดินไปในทางใหม่ คุณจะเลือกในสิ่งใหม่ๆคนใหม่ๆเหตุการณ์ใหม่ๆ นะคะ คือเป็นความหมายว่าคุณต้องเลือกแล้วคุณต้องเสี่ยงเอาไงก็เอาเป็นยังไงก็เป็นกัน ขอให้คุณใช้สัญชาตญาณความรู้สึก นึกคิดของคุณ นะสติปัญญาในความรับรู้ของคุณสัมผัสที่6 Sixth Sense ของคุณเนี่ยให้คุณเลือกเลยค่ะให้คุณเลือกเดินทางที่คุณคิดขึ้นมานะคะว่าคุณจะไปหาคนใหม่ไหมแต่ตามแนวโน้มเนี่ย ไพ่ Magician เนี่ยก็จะมักเลือกทางใหม่นะคะแต่คุณก็ มีไพ่สนับสนุนนะสิ่งที่ดีนะคะคุณได้Ace of Pentacles นะคะ Ace of Pentacles เนี่ยคือการที่สิ่งที่คุณได้เลือกเนี่ยค่ะ นะสิ่งที่คุณได้เลือกเนี่ย คุณจะพบกับสิ่งใหม่คุณจะพบรักใหม่ หรือ คนใหม่ที่คุณได้พบเจอนะคะ คุณจะได้ความสุขความพอใจนะ คุณจะได้รับชัยชนะค่ะ คุณจะได้รับชัยชนะนะคะ เนี่ย ไพ่ดูดีนะคะ คุณจะได้รับชัยชนะ คุณจะประสบความสำเร็จนะ ที่คุณได้เลือกแล้วนะ ไพ่เนี่ย บ่งบอกถึงความโชคดี ความพึงพอใจความสุขนะคะ คนรักใหม่ของคุณเนี่ย คุณจะได้ชัยชนะนะ คุณจะ ผ่านพ้นวิกฤต ผ่านพ้นวิกฤตทั้งหลายเนี่ยนะ ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ไปพบพาในสิ่งดีๆใหม่ๆนะ ออกมาจากคนเดิมๆ บรรยากาศเดิมๆนะคะ ถ้าหากว่าคุณได้เลือกแล้วนะคะ ก็ คุณชาวราศีเมษก็ลองคิดดูนะคะ การที่คุณได้ชัยชนะมานะ ในการผ่านพ้นอุปสรรคของชีวิตรักคุณเนี่ย คุณก็หลุดออกมาจากปัญหาพวกนี้ นะ สิ่งที่คุณได้เลือกเนี่ย มันจะหลุดออกมานะคะ มันคือความสว่างสดใสเลยล่ะค่ะ จากบรรยากาศที่ ซึมเศร้านะคะ บรรยากาศที่แบบปิดบังไม่เปิดเผย ตอนนี้ทุกอย่างมันดูสว่างไสวค่ะ นะ ต่อไปนะคะ คุณได้Queen of Swords นะคะ Queen of Wands เนี่ย คนใหม่เนี่ย รักใหม่ หรือคนใหม่ที่คุณได้เลือกเนี่ยนะคะ เป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่งเขาหรือเธอเนี่ยเป็นคนเก่งนะ เป็นคนดูดี เป็นคนธาตุไฟค่ะ เป็นราชินีคทานะคะ เป็นคนธาตุไฟ ผิวสองสีดูดี ดูมีราศีนะคะ แล้วก็เป็นชาวราศีเมษค่ะ เหมือนกับคุณเลยนะคะ เป็นชาวราศีสิงห์ค่ะ เป็นชาวราศีธนูค่ะ นิสัยของแฟนใหม่ของคุณหรือคนที่คุณได้เลือกแล้วเนี่ยนะคะ ที่ตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ย คือส่วนหนึ่งเนี่ยก็มีนิสัยใจคอ อุปนิสัยใจคอท่าทางอะไรพวกเนี้ย คล้ายมีส่วนคล้ายคุณนะคะ คือเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรเด็ดเดี่ยวนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์ พูดจาสนุกสนานค่ะ เป็นคนอารมณ์ดีนะคะ เป็นคนมีความสามารถนะคะQueen of Wands เนี่ย ราชินีคทาเนี่ยนะคะ เป็นคนเก่งนะคะ ชายหรือหญิงแฟนใหม่ของคุณเนี่ย ที่คุณได้เลือกแล้วนะจะเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนที่พูดจาปราศัยดี การเจรจาพบปะนะ อาชีพการงานดี ดูบุคลิกลักษณะโดดเด่น บุคลิกลักษณะโดดเด่น แล้วก็ดูเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะคะ แต่ว่า ความหมายว่าคุณเนี่ยก็สามารถจะเอาชนะใจเธอหรือเขาได้นะคะ แต่คุณต้องมีเหตุมีผลนะคะ คุณต้องมีเหตุมีผลที่คุณจะ คบหากับเธอต่อไปเนี่ยหรือเขาต่อไปเนี่ย คุณจะต้องมีเหตุผลที่ดีรองรับ เพราะ คนแฟนคนใหม่ของคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเหตุมีผลในการที่คุณจะ คบหาเธอและเอาชนะใจเธอนะคะหรือเอาชนะใจเขานะคะ ก็คุณราศีเมษก็ผ่านพ้นนะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณเลือกนะคะว่าคุณจะเลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งคนใดคนหนึ่งหรือที่จะออกมาจากสถานการณ์ที่ผ่านๆมาที่มันไม่ไปไม่มาก็ ลองคิดดูนะคะแต่ถ้าได้เลือกแล้วเนี่ยออกมาจากสิ่งเดิมๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันดูดีค่ะมันดูประสบความสำเร็จ นะ จากที่คุณทุกข์ทรมานใจนะมา ทำยังไงก็ไม่ไปไม่มานะคะก็เลยออกมาซะเลย นะคุณได้ไพ่ใบต่อมาเนี่ยเป็นใบสรุปนะคะ ได้ Six of Swords นะคะคือเป็นไพ่6ดาบค่ะ ไพ่6ดาบเนี่ย คือ คุณเนี่ย เหมือนกับว่าคุณเนี่ยเจอทางเลือกใหม่เจอคนใหม่ นะคะ คุณก็อยู่ในบรรยากาศที่ เริ่มที่จะคบหาเริ่มที่จะมีทางออกนะคะทุกอย่างเนี่ยมันสามารถผ่านพ้นไป ในทางที่ดี กาลเวลาเนี่ย มันสามารถข้ามผ่านพ้นวิกฤตจากอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะคะไพ่บอกว่าเป็นดาบเป็นน้ำเชี่ยวคุณเนี่ย ผิดหวังเศร้าสร้อยคุณผิดหวังอกหักหรือว่า ไปด้วยกันไม่ได้กับแฟนนะ ในที่สุดแล้วเนี่ยเวลาคุณเจอคนใหม่เจอโอกาสใหม่คนใหม่ดีๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยคุณก็โผเหมือนว่าโอ้โหฉันหลุดออกไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยฉันพบแล้วฉันเป็นอิสรภาพแล้วความกัดกุมของฉันเนี่ยได้รับการตอบสนองแล้วฉันเจอทางออกคุณก็โผไปนะมันบางอย่างเนี่ยมันหมายถึงว่าไพ่ใบนี้บางอย่างหมายถึงว่าการที่ ได้ออกไปกับ คนใหม่สถานการณ์ใหม่ออกมาจากสิ่งเดิมๆ อาจจะแปลว่า คุณได้ไป คบหากับคนใหม่เนี่ยออกไปเที่ยวกันมีการเดินทางนะคะมีการเดินทางมีการไปดูหนังฟังเพลงนะคะ ไปซึมซับบรรยากาศดีๆไปปลดปล่อยอิสรภาพ ที่เหมือนพันธนาการที่คุณผ่านมา คุณเจอสิ่งดีๆคุณอาจจะโยนความทุกข์ของคุณความกัดกุมที่คุณเคยกอดเอาไว้อยู่เนี่ยนะโยนทิ้งลงน้ำทิ้งทะเลนะคะให้มันหายไปกับสายน้ำ คุณก็จะมีความรู้สึกผ่อนคลายค่ะเคลิบเคลิ้มไปกับสิ่งทิศทางใหม่ที่คุณได้เลือก ตามสัญชาตญาณที่คุณมีนะคะ ในที่สุดเนี่ยคุณก็จะพบความสุขนะความสุขที่คุณไม่ได้เจอมานานค่ะคุณก็รู้สึกว่าสบายใจมากรู้สึกว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่คุณคิดคุณได้เลือกทางที่คิดว่า มันสามารถไปได้ด้วยดี ได้เริ่มต้นใหม่นะ ได้เจอทางใหม่ที่คุณเลือก ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เกิดการปลดปล่อยนะ ชีวิตคุณอะไรต่ออะไรคุณก็ผ่อนคลายนะ อาจจะได้ไปเที่ยวกับแฟนใหม่ อาจจะไปคบหานะคะ ก็ไปตามที่คุณชอบ ทุกสิ่งทุกอย่างตอนนี้เนี่ยก็ดูดี ดูดีค่ะ สำหรับชาวราศีเมษนะคะ จากที่ผ่านมานะ มัน สร้างความรู้สึกที่คุณเนี่ย ผ่านอะไรมาเยอะนะ ผ่านความสูญเสีย ผ่านความปิดบังซ่อนเร้น ตัวเองก็ยังต้องปกปิดตัวเองในความรู้สึกที่อยากจะเลิกด้วยนะคะ คุณก็จะผ่านพ้นนะคะ คุณก็จะพบรักใหม่นะคะ ซึ่งอาจจะดูดีกว่าคนเก่านะ ซึ่งมีแต่ปัญหาแก้ไม่ตกนะคะ เหตุการณ์ต่างๆเนี่ยก็ยินดีด้วยนะคะกับชาวราศีเมษที่คุณสามารถข้ามพ้นผ่านแล้วก็พบเจอหนทางใหม่ในชีวิต พบเจอคนใหม่นะคะ ทีนี้เนี่ย ไพ่ The Moon นะคะ ไพ่ The Moon เนี่ยอาจจะ ถ้าพูดถึงคนที่ ยังไม่มีแฟนนะคะ หรืออกหักมา คนที่อกหักมาแล้วกำลังหาแฟนใหม่เนี่ย หรือก็จะพบรักใหม่นะคะ สิ่งที่คุณเคยสูญเสียมา คุณก็จะพบรักใหม่เหมือนอย่างเหตุการณ์ของคนที่กำลังเป็นคู่กันอยู่แล้วจะเลิกอะค่ะนะคะ ก็คุณก็จะพบรักแล้วก็มีหลายคนค่ะ มีหลายคนให้เข้ามาเลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยชาวราศีเมษที่เป็นโสด ว่างเว้นอยู่นะคะกำลังหาแฟนเนี่ยก็ไม่ต้องกลัวจะหาไม่ได้นะ ตอนนี้ก็มีให้คุณเลือกค่ะ เพียงแต่คุณเนี่ยก็ยังไม่ได้ตัดสินใจนะว่าจะเลือกใคร เพียงแต่ว่าอยู่ในช่วงคบหากันอยู่อะค่ะ ก็ ทีนี้เนี่ยแม่หมอขอบอกนิดนึงนะคะ คือไพ่ The Moon เนี่ยกับไพ่ The Sun เนี่ยค่ะ The Moon กับ The Sun นะคะ สำหรับคู่ที่ไม่ได้อยู่ในกรณีทั้งหมดนะคะ คนที่ ไพ่ The Moon เนี่ย วงเล็บนะคะ อาจจะหมายถึงประจำเดือนนะคะ ประจำเดือนไพ่ The Moon อาจจะหมายถึงรอบเดือนนะคะ ที่ขาดหายไปค่ะนะ ทีนี้ The Sun เนี่ยมันอาจจะมีเรื่องของ มีการตั้งครรภ์ การตั้งครรภ์ที่อาจจะไม่พึงประสงค์นะคะ หรืออาจไม่เป็นที่ต้องการ อาจจะ ไม่ได้คาดคิดอะค่ะนะคะ อาจจะรอบเดือนขาดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ลองคิดดูนะคะ ว่าก็แค่เตือนว่ามันมีไพ่อย่างนี้ขึ้นมานะคะ อาจจะไม่ได้อยู่ในเคสของคุณก็ได้นะคะ แต่ชาวราศีเมษก็มีโอกาสนะคะ ที่อาจจะมีการตั้งครรภ์หรือว่าผิดพลาด ประจำเดือนขาดนะคะ ทีนี้เนี่ย ถ้าหากว่าในกรณีนะคะในกรณีที่ บางท่านเนี่ย กำลังอยู่ในช่วงชาวราศีเมษกำลังอยู่ในช่วงระหว่างของการตั้งครรภ์อยู่นะคะ มีการตั้งครรภ์เนี่ยอาจจะต้องระวังครรภ์นิดนึงค่ะเพราะว่า มันมี ไพ่ของความสูญเสียนะคะไพ่ของการสูญเสีย การสูญเสียเนี่ยก็คือ ถ้าในระหว่างเกิดมีปฏิสนธิมีการตั้งครรภ์เกี่ยวกับเด็กขึ้นมาเนี่ย อาจจะมีการแท้งค่ะเพราะว่าใบต่อจากนี้นะคะเนี่ย ไพ่สามดาบขึ้นเนี่ย อาจจะแปลได้ว่า มีการ เสียเลือดตกเลือดการแท้งนะคะเพราะมีไพ่เด็กการตั้งครรภ์ขึ้นการไม่ได้ระมัดระวังนะเกิดการสูญเสียนะคะอันนี้ก็ ใช้การ วิเคราะห์วิทยานะคะเพราะมันเป็นเรื่องของสถิติไพ่มันขึ้นมา ก็แค่บอกเตือนสำหรับคนที่กำลังมีครรภ์ก็ให้ระวังเรื่องครรภ์นะคะ เอาละค่ะ ชาวราศีเมษนะคะก็แก้ไข ตัดสินใจ นะใช้ความรู้สึกส่วนตัวนะหาเหตุหาผลให้กับตัวเองนะคะว่าคุณจะเลิกกับคนเก่าเพราะ ว่าด้วยว่าบรรยากาศที่คุณเป็นมาเนี่ย ความรักของคุณมันไม่ไปไม่มาแล้วคุณก็ยังมีคนใหม่เข้ามาแทรกแล้วในระหว่างของแฟนคุณ ทุกอย่างเนี่ยมันก็ถูกเปิดเผยขึ้นนะก็มีดาวอังคารนะ ดาวอังคารนะตัวแทนของดาวอังคารก็คือเนี่ยค่ะ The Tower นะแล้วก็มีดาวพุธคือการสัญจรการ สัญจรข่าวสารใหม่สิ่งใหม่ๆการเลือกทางเดินใหม่การเสี่ยงนะ ดีกว่าที่คุณจะ คิดว่าไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ทุกอย่างในระหว่างความรักของคุณกับแฟนคุณแล้วเนี่ยก็ขอให้คุณเนี่ย ถึงเวลาที่คุณเนี่ยจะต้องตัดสินใจอะค่ะตัดสินใจที่ต้องเลือกนะคะคุณจะได้พบคนใหม่คุณจะได้เจอโอกาสใหม่พบความสุขมีทางออกนะ จากบนที่ผ่านมาขึ้นต้นมาเนี่ยข้างบนเนี่ย ก็เป็นเหตุของเรื่องของการหึงหวงการไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน สิ่งที่ต่างคนต่างปิดบังมันเปิดเผยขึ้นมา ในที่สุดแล้วเนี่ย ทุกอย่างมันก็ต้องเลิก แต่ถ้าคุณจะไม่เลิกคุณจะทนต่อไป ก็ ใช้ความรู้สึกนึกคิดเอานะคะ ว่าคุณจะอยู่ต่อไปแล้วคุณสามารถแก้ปัญหาได้ไหมแม่หมอก็แนะนำได้เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ ชาวราศีเมษผ่านพ้นทุกสิ่งทุกอย่าง ข้ามผ่านพ้นความลำบากความผิดหวังนะคะปัญหาชีวิตรักชีวิตคู่ขอให้มีความสุขนะคะขอให้เลือกสิ่งหนทางเลือกสิ่งหนทางที่มันมาถึงจุดที่คุณจะต้องเลือกนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะคลี่คลายไปในทางที่ดีค่ะทุกอย่างมีทางออกนะคะเอาละค่ะ วันนี้แม่หมอ OPELCAT ก็ขอลาทุกท่านไปนะคะ ต่อไปก็ จะพยายามปรับปรุงนะคะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ แล้วเมื่อกี้แม่หมอพูดผิดไปนะคะ พูดผิดไปว่าชาวราศีเมษเนี่ยเกิดวันที่20มีนาอันนี้ไม่ใช่นะคะ ชาวราศีเมษเนี่ยคือเกิดวันที่22มีนานะคะถึงวันที่21เมษายนนะคะ แล้วก็การดูดวง